อ่าโอเคก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วคลิปเมื่อกี้เรา กระทืบ อ่าเพนกวินกับเหยี่ยวไปแล้วเนาะอันนี้เราก็จะไปกระทืบ อ่าเขาเรียกอะไรนะเฟรมแมมมอสช้างช้างอ่า ไป เออ จริงๆมันเป็นโรงงานไฟนะแต่เนื่องจากว่าเราไป กระทืบเพนกวินมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นโรงงานน้ำแข็ง เป็นเกมสมัยก่อนที่สภาพอากาศมีผลกับด่านเนาะ อ๋อแล้วพอข้างล่างจากที่มันควรจะเป็นลาวามันไม่ใช่ลาวาเราก็เลยสามารถแบบพุ่งสบายๆได้ไม่มีปัญหา อุ๊ยยังโดนอีก กะว่าจะหลบให้พ้น ไม่ไหวแล้ว Storm Tornado โอเคสบายกว่ามันเยอะ อันนี้คือเราใช้เท้าเตะนะซึ่งเราต้องมีเกาะขาก่อน อาวุธที่โกงเกือบที่สุดใน เอ็กซ์ หนึ่ง และ Storm Tornado เนี่ย โกงกว่าอีกอันหนึ่งคือ Sting Chameleon ที่สามารถ หลบ ศัตรูทุกประเภทได้ โอเคอันนี้เรายอมโดนไปขี้เกียจ ยุ่งกับมัน ปึ๊บ โอเค เพราะแต่ละตัวจะแพ้ทางอาวุธแต่ละอย่างนะอย่างเช่นไอช้างตัวนี้ก็จะแพ้ Storm Tornado เนี่ยแหละ มันโดดมาไกลมากเลยนะเอาจริง อืมเรียบร้อย พอใช้อาวุธชนะทางบอสก็เร็วเร็วสบายสบาย เอาละด่านต่อไปที่จะไปก็น่าจะเป็นอ่า อันนี้แล้วกัน อาร์มาดิโล พี่ตุ่นของเรา ด่านนี้เพลินมากเพราะว่า เราจะได้นั่งรถ <laughs> อันนี้เราโดดหลบขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าข้างหลังมันมี ทำไมเมทัลไม่ตาย <laughs> เมทัลโดนโดนโดนทับไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ตาย ไอตัวนี้สามารถฆ่าได้นะ ก็อย่างที่เห็น หรือจะปล่อยมันวิ่งไปโดนหนามคน ไอ้ตกหนามตายก็ได้เหมือนกัน เกมมันคิดวิธีมาละ โอเค นั่งรถกันต่อ อ่า อันนี้ถ้าใช้ไฟก็จะเร็วมาก สาเหตุว่าทำไมเราถึงใช้ไฟเหรอ เพราะว่า เราจะมาเก็บของตรงนี้ไง ไม่งั้นถ้าเกิดมันปัดจนเราไม่มีที่ยืนนะ เราก็จะเก็บของตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเราสังเกตว่าด่านนี้มันจะเป็นแมปในเหมือง อยากขึ้นรถคันนั้นอะ <laughs> respawn ไหม โอเค respawn อยู่ โทษทีนะ พอดีต้องขึ้นต้องต้องขึ้นจริงๆ ต้องขึ้นจริงๆ คันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขึ้นรถคันนี้เราจะไปไม่ถึง ห้องบอสนะ อ่า ตรงนี้ข้างบนจะมีพลังอยู่ น่าจะได้สักสามตัวมั้ง บอสเฉลี่ยด่านละ สามสี่ นาทีพอได้อยู่ แต่ตัวนี้อาจจะนานหน่อย เพราะว่าต้องอัดบวก โอ้ยลืม <laughs> แรงไม่คุ้มเลย เฮ้ยมันไม่เด้งต่อ อ๋อแย่แล้ว ตอนมันกิ้งเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะอุ้ยหืมอับอาย ซ่าไปหน่อย ปกติมันจะไม่กิ้งนานขนาดนี้ ถ้าเกิดเราปลดเกราะมันด้วยไฟฟ้าก็จะง่ายกว่านะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเครียดไปเล่นด่านไฟฟ้านะ อ่าเราอัดถั่วมันไปเรื่อยๆก็ได้ บอสมันก็คงโมโหนะที่เราแบบอัดถั่วมันรัวๆ ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป <laughs> นายถอยไปไกลๆหน่อยดีเรารู้ว่าเราฮอตแต่ว่านายก็ใกล้ชิดเราเกินไปหน่อยนะ เลิกดูดพลังสักที <laughs> ตาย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 ได้แล้วตายแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เสียเวลาเลยเพราะว่าตายไปทีหนึ่งด้วยนะ โอเค อ่าด่านต่อไปก็ เอา มุมแมลงแวนคูเกอร์ละกัน ขอไปง่ายๆหน่อยแล้วกันนะ ก็คือ Storm Tornado เนี่ย คือไอเทม คือปืนที่จะสามารถทำให้ผ่านได้ทั้งเกมอ่ะ จริงๆ แบบทั้งเกมจริงๆอ่ะ ขอแค่มีมันนะ แบบทำอะไรก็ได้ ไม่ ไม่น่าเกลียดอ่ะ โอ๊ย <laughs> อุ้ย เมื่อกี้ถ้าโดนหนีบนี่ตายไปแล้วนะ แต่ว่าถือว่าโชคดีที่มีคนมารับให้ ก็คือตอนมันทิก damage เราก็จะไม่โดน damage อันนี้นะไต่หอคอย ยิงเร็วจัง อ่า ตรงนี้โดดยังไงก็ไม่ขึ้น ไว้เดี๋ยวกลับมาเอาของใหม่ เราจะต้องมีมุมแมลง แล้วค่อยกลับมาด่านนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งมุมแมลงก็คืออาวุธที่จะได้จากหัวหน้าที่นี่แหละ ลงไปได้ไหมอ่ะ <laughs> มาชนหน้ากันเลย โอเค ถึงห้องบอสแล้ว สังเกตนะว่าเป็นการไต่หอคอยจริงๆโอ๊ย อื้อหือ จะบอกว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างเก่ง เนี่ย ค่อนข้างเก่งเลยล่ะ อาจจะตายสักทีนึง โอ๊ย ตายจริง ปกติจะใช้ Homing Torpedo แต่ว่ายังไม่ได้ไปฆ่าอีกตัวหนึ่ง โอเค อาจจะใช้ซับแทงไป อ้าอย่าวิ่งชนกันอย่างนี้ดิ ขี้โกง แต่ดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือศัตรูมันถ้ามันโดนยิงมันจะติดสตันนิดนึง ทำให้เราสามารถแบบมีเวลาทำนู่นทำนี่ได้ โอเค ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ จะกด E tank แหละ อ่า ปุ่มไหนวะ ปุ่มนี้ โอเค อ้อย โอเค แลกเลือดไป เล่นแบบเด็กเล่นเลย <laughs> อืม โอเค เดี๋ยวขอยาวนิดนึง ก็คือจะย้อนกลับไปเก็บ ฮาร์ดแทงก่อน โอ้ยเจ็บ เจ็บ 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 อะไรคือมันสามารถโยนระเบิดมาใส่หน้าได้ก็ดี โอ้ย ขอไปดีๆได้ไหม เหมือนจะไม่ให้กันเท่าไหร่แฮะ โอ้ย เอ๊ะ จำได้ว่าตอนเล่น ครั้งแรกมัน ไม่แย่ขนาดนี้นะ โอเค ได้ละ ถึงแล้วทีนี้เราก็ใช้อันนี้ ไม่โดน เรียบร้อย แล้วเราก็ exit ด่าน โอเค ขออีกนิดนึงละกันก็คือพอเราได้ไฟจากด่านแมมมอสแล้วเราจะสามารถมาเก็บ Heart Tank ที่นี่ได้ Let's go อ่า เรายังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ Storm Tornado ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ค่อยสนนะว่าจะโดน damage หรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้ตายยากมากๆ ถ้าเกิดไม่ ไม่ ไม่ ไม่เล่นบ้าๆบอๆเหมือนตอนที่สู้บอส ไอ้แวนคูเกอร์อย่างนั้นอ่ะ อืม ก็ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่ แต่ว่านั่นแหละ ก็ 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 ก็มีตกเหวบ้าง แต่อย่างที่เห็นอ่ะ แลกเลือดได้เลย อ่า ต้องใช้ไฟ โอเค คลิปนี้ก็จะจบเอาไว้ตรงนี้ก่อน ขอบคุณครับ